แต่เมนูวันนี้ผมนำใจนำเสนอขนาดเลยครับ ผมบ่ได้กิน 10 กว่าปีนะครับ เมนูแกงแคปลากั้งนี่นะ บอกเลยว่าน่ากินขนาด บอกเลยว่าน้ำหวานจวก สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง นี่ผมจะปาปี้น้องมาจัดเมนูลำๆของใครหลายๆคนกันก่อนเลยนะครับ เมนูนี่ผมก็บ่ได้กินมาเกือบ 10 กว่าปีนะครับ ปลากั้งนี่นะ ตัวไซส์ขนาดนี้นะครับ เลยว่าแม่ผมส่งมาหื้อนะประมาณกิโลปลายเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาเก็บผักแคหลังบ้านกันก่อนเลยนะครับ ที่ผมเก็บนี่นะก็เป็นผักกูนกนะครับเนาะ ผักละผักแคนะครับเนาะ นี่นะก็มันก็บ่มีนักนะครับช่วงนี้ นี่นะผมก็เพิ่งตัดกิ่งมันไปวันนั้นนี่นะครับเนาะ มันก็เริ่มป่งแล้วครับ แต่มันน้อยเดียว หลายๆอย่างนี่นะแม่ผมก็ส่งมาเหมือนกันนะครับ ที่ผมเก็บผักหลังบ้านวันนี้นะ ผมก็บ่อยากเสียตังค์ซื้อตลาดนะครับเนาะ <laughs> บางอย่างผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับ ผมบ่ได้ปลูกครบเตื้อตอนนี้ งบประมาณนะครับเนาะ <laughs> จากนั้นก็เอาผักเอาไม้หลายๆอย่างมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเลยนะครับ ว่าปลากั้ง 1 กิโลนี่นะ มันต้องจัดได้หลายเมนูแน่นอนนะครับเนาะ ประหยัดของเฮานะครับเนาะ <laughs> อาจจะประหยัดอย่างน้อยนึงนะครับเนาะ ต้องใจ๊ตังค์นักเนาะ เอาเรื่องความประหยัดเลยนะครับ ผมนี่นะก็ยืนหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาล้างผักล้างไม้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้หลายๆอย่างเลยนะครับเนาะ กูนกมี ผักแคมี ผักละ เผ็ดก็ขาดบ่ได้เลยนะครับ ผักเผ็ดนี่นะ อย่างเหมาะหอมเหมาะขนาด ใบพริกด้วยนะครับเนาะ ใบพริกนี่ผมก็เก็บหลังบ้านมาเหมือนกัน ประหยัดดีครับแบบนี้ จากเด็ดจากไส้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาล้างทำความสะอาดแหมรอบนึงนะครับ ทุกอย่างมันต้องสะอาดเนาะ ก็จะได้สบายใจดีนะครับเนาะ นั่นก็มาหั่นมะแข้งมะเขือกันก่อนเลยนะครับเนาะ นี่นะผมก็เก็บหลังบ้านมาเหมือนกันนะครับ เขือแม่ผมก็ส่งหื้อกินเหมือนกันนะครับ ก็ตามด้วยถั่วฝักยาวเลยนะครับ ถั่วพูเลย จากซอยจากหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเพิ่มมะระขี้นกลงไปอย่างน้อยนึงนะครับ เพิ่มความขม นกนี่นะประโยชน์นักขนาดเลยนะครับเนาะ จะอ่อยเห็ดลมลงไปอย่างน้อยนึงนะครับ เห็ดลมนี่แม่ผมก็ส่งมานักเหมือนกันนะครับ จัดได้หลายเมนูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะแกงเลยครับ ปลากั้งนั่นนะ เยียะไปเยียะมาไปมีนะครับ แม่ผมบ่ได้ทอดเกล็ดมานะครับ น้องสาวผมเลิกงานพอดีใจ๊เตาะเกล็ดเลยนะครับ หลังจากเตาะเกล็ดปลากั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมจะมาซอยมาหั่นเป็นบั้งเป็นบั้งแบบนี้เลยนะครับ หั่นสามได้หมดนะครับเนาะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักของแต่ละคนเลย ผมแกงแคปลากั้งนี่นะ แม่ผมอะจะบ่เอาหัวนะครับ ตัวผมนี่นะ โอ้ กินหมดนะครับเนาะ เขียมนะครับเนาะ <laughs> กินเตียนนี่กินหมดเลยนะครับ บ่เลือกครับผมนี่นะ หลังจากนั้นก็มาตำน้ำพริกแกงกันก่อนว่ามีหยังบ่ใจ๋ ข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดง มะแข่น พริกจี่ พริกขั่วด้วยนะครับ พริกนี่นะมันก็เหมือนน้ำพริกแกงอ่อมเลยครับ น้ำพริกแกงบ้านผมก็ประมาณนี้ จากนั้นจะใส่ปลาฮ้าลงไปอย่างน้อยนึงนะครับเนาะ หลังจากนั้นน้ำก็เริ่มเดือดเรียบร้อยแล้ว ตักน้ำพริกแกงลงไป ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกนะครับ จากนั้นผมจะใส่ผักตี้สุกยากลงไปกันก่อนเลย อย่างแรกนำร่องด้วยเห็ดลมลงไปเลยนะครับเนาะ แข้งมะเขือ ถั่วฝักยาว ถั่วพูนะครับเนาะ ใส่ผักตี้สุกยากลงไปเรียบร้อยแล้ว มาปรุงรสชาติกันก่อนนะครับ ว่ามีหยังบ่ใจ๋ เกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเฮาเหมือนเดิม ใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนซ้ายคนขวาให้มันเข้ากันอย่างน้อยนึง นั่นก็แกงไปสักกำนึงนะครับเนาะ ตะล่านตะล่านเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นจะเอาพระเอกของเฮาลงไปเลยครับเนาะ เป็นปลากั้งนะครับ งามเลยครับปลากั้งนี่นะ วันนี้นะผมจะกินมันลำๆสักกำก่อน จากนั้นจะใส่ผักแคหลายๆอย่างลงไปเลยนะครับเนาะ ว่าเมนูนี่นะ วันนี้น่ากินขนาดเลย ผมกินข้าวนักขนาดครับเมนูนี่นะ จากใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนอย่างน้อยนึงนะครับเนาะ จะไปคนแฮงนะครับ เดี๋ยวจิ๊นป๋าของเฮามันจะร่วนจะเละนะครับ สีสันก็ประมาณนี้แหละครับ แกงแคน่าจะขาดสิ่งนี้ไปบ่ได้แต๊ๆครับ คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปประมาณ 2-3 จ้อน แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักของแต่ละคนเลย คนชอบน้ำแกงนักๆนี่นะก็บ่ต้องใส่หลายนะครับ ชอบแค่ๆนี่ก็ใส่ข้าวคั่วนักๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวข้าวคั่วมันใก้มันอืดนี่นะ น้ำก็แห้งเอง สันก็ประมาณนี้นะครับเนาะ แกงแควันนี้นะ บอกเลยว่าอย่างเหมาะ พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศหันเมนูนี่นะ เฮ้ย น้ำลายย้อยแน่นอน แควันนี้ถือว่าเกือบครบนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็มาตักใส่ถ้วยใส่จานกั๋นก่อนเลยนะครับ น่ากิ๋นก่อครับเนาะ ถ้าน่ากิ๋นก็คอมเมนต์บอกผมเจมเด้อ น้ำหวานจวก มากบ้านผมนี่นะก็บ่ค่อยมีกิ๋นนะครับ จะข่าน ข่านมาใส่แหมกำนา บอกเลยว่าอย่างเหมาะ เคี้ยวขาวกิ๋นได้ อี้เนาะ เปิ้นว่ามานะครับเนาะ นี่นะผมก็เคยกิ๋นครั้งนึ่งเหมือนกั๋นครับ จะข่านนี่นะ ใส่แก๋งอ่อมอย่างเหมาะอย่างลำเลยนะครับ เมืองแป้บ้านผมนี่นะ หากิ๋นยากขนาดเลยนะครับเนาะ จะข่านนี่นะ สาวแหม่มดีใจ๋ขนาดครับ ได้กิ๋นแก๋งแคป๋ากั้ง สาวแหม่มนี่นะก็มีเหมือนกั๋นนะครับ ป๋ากั้งแบบนี้ ก็คิดอยู่นะครับว่าบ้านสาวแหม่มนี่นะบ่มีกิ๋น สาวแหม่มนี่นะเถียงผมนะ บ้านเขามีกิ๋นปะเลอ แต๊ๆ อยู่นะครับเนาะ บ้านสาวแหม่มนี่นะอยู่บนเขาบนดอยก็มีกิ๋นอยู่นะครับ นี่นะผมก็ไปแอ่วบ้านสาวแหม่มนี่นะ โอ้ย อุดมสมบูรณ์แต๊ๆ นะครับเนาะ ป่าบ่นักเหมือนบ้านเฮานะครับ มีปูนะครับเนาะ แหม่มนี่นะอยู่บนยอดเขายอดดอยเลยนะครับ ตี้ติดตามผมเมินๆ นี่นะอาจจะหันแล้วนะครับเนาะ รีวิวต๋อนขึ้นบ้านบ้านสาวแหม่มนี่นะ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย อยู่เนี่ยอยู่สงบใจ๋ขนาดเลยนะครับ ผมชอบขนาดนะครับ บ้านสาวแหม่มนี่นะ ตี้แน่ๆ นะ ป้อแม่ปี้น้องลองไปเยียะไปแป๋งผ่อเด้อ เมนูนี่นะครับ บ่มีป๋ากั้งนี่นะ กิ๋นก็ได้นะครับ บ่มีใจ้เป๋นปลาดุกเลยนะครับเนาะ บ่มีนะ แก๋งแคจิ๊นเลยครับเนาะ แก๋งแคจิ๊นลำดี <laughs> วันนี้ผมก็ขอลาปี้ลาน้องไปเพียงแต่อี้นะครับเนาะ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ